มาร้านนี้ต้องโศกก่อนจ้า ทะเลของเราจะไม่มีพวกปูม้าพวกกุ้งดิบด้วยลูกลูกค้าเราไม่เอาด้วยลูกเป็นที่กระตือกลูกเราต้องมีเอกลักษณ์ราดปลาร้าเหมือนเดิมลูกลูกค้ายายหม่อมชอบนัว
ราดปลาแดกพร้อม นัวค่ะค่ะทั้งนัวทั้งแซ่บ
แกงมีค่ะหน่อสดล้วนๆเลยใส่เห็ดฟางกลมยูโอบีเป็นลาวอ้อยต้อยได้ไหมลูกปูหมด แม่จำเสื้อจำหน้าตาเอาคนไหนมาดูถ้าถูกรางวัลให้ทองค่ะไม่ถูกเลยค่ะ98ออก97
<laughs> ในการขนาด
UOB 3.2 ล้าน ของน้องอ้อมเป็น5 ล้านกับ35 บาทครับน้องอ้อมคนสวยญี่ปุ่นยิ้มสวยมากค่ะแฟนหล่อช่างกล้องไม่พูดครับ แคบหมูแคบไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊หม่อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าตำบักฮุงร้านตำบักฮุงปิ้งไก่
ใกล้หมดแล้วค่ะลองถ่ายดูนะคะแกงลูก
แม่ในร้านมีหยังขายในเมนูเด็ดๆ
แกงหน่อไม้สดนะคะแกงเห็ดฟางปลาเผาไก่ย่าง
โอ้
ถ้าหน้าหอยจะมีหอยลูกตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวจะมีหอยนาต้มมีกุ้งคั่วหมดไปแล้วค่ะ
แกงหน่อไม้สด หอยนาต้มป้าหลายเมนูค่ะพี่น้องปิ้งไก่ปลาเผา
จ้า ปิ้งจ้า
ตำบักฮุงแกงหน่อไม้ มีหอยหน้าต้มหอยหน้าลวกพร้อมแต่ว่าเฮามาบ่ทันค่ะมื้อนี้นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ได้นะลูกเพราะว่าไก่หมด
กำลังย่างไก่อุ่นไก่
แม่ลูกเราจะอุ่นให้เตาเล็กครับ
ร้อนๆ อุ่นไก่จนเตาแตก
ถ่ายได้เลยลูกค้ามาเพราะว่ามีคนลงให้แม่แบบนี้
มันไก่มันก็ต้อง
หนังอุ
เยิ้ม้เนาะ
ยหนังไก่แบบยั่วมากอุ้ยเสียดายเราไม่ได้กิน
เอามาเม็ดลูก แสงใส่
ลูกบ่ได้กินบ่โอ
หมดก่อน ไม่ได้กินค่ะเบิดก่อนแล้วผู้ใดอยากนำมากินเด้อพี่น้องนี่
้
อุ้ยมาเลยลูกร้านไม่รับลูกจ้า
พิกัดหน้าไทวัสดุ หน้าไทวัสดุจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะจับ GPS มาเลยอยู่ตรงข้ามพอดีเลยค่ะรถหลายหลายมาย่ามมื้อเที่ยงซั่วสิได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่พะนอไม่ตัวนึงนะเพี้ยนกันจะเพี้ยน
หยุดทุกวันที่หวยออกนะคะใครจะตามมากิน
แม่ใจยายหม่อมเล่นหวยค่ะก็เลยไม่รวยค่ะ
อ๋อ
ลง TikTok ให้หน่อยเด้อ
โอ้ยแต่ขายตำบักหุ่งก็รวยแล้วล่ะแม่
สาธุหลาไหลมาเท่แม่ซื้อ98ออก97
เนาะ
มาถ่ายให้แม่ต่อเนื่องหน่อยลูกขอบคุณมากๆเลย
นี่ค่ะ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคักน้ำปลาแดงหอมหอมค่ะ
ชิมไหมล่ะลูกอยากดูมาเขียนไว้เสื้อขาวนะคะใส่ถุงก็เขียนใส่ถุงนะคะ
แม่คะเทคนิคการจำลูกค้าจำจังใดนี่
แม่จำเสื้อจำหน้าตาเอาคนไหนมาดูถ้าถูกรางวัลให้ทองค่ะไม่ถูกเลยค่ะ98ออก97
<laughs> ในการขนาด
<laughs> กระเล็บอะไรลงเพจแกงมีค่ะหน่อสดล้วนๆเลยใส่เห็ดฟางกลม
ได้เมียน
รอเด้อ
มาข่อยเอาเฮ็ด
เขียนไว้อย่างเดียวจ้าเพราะว่ายายหม่อมยังบ่ถึงคิว
รอจักคิ้วข่อย
รอละจ้ายายหม่อมก็ตอบบ่ขั้นได้ถ้ามันได้ก็ได้ ถ้าน้องอ้อมมารอบหน้าแม่ก็จำน้องอ้อมได้แม่ก็บอกคนสวยญี่ปุ่นน่ะ
เฮ้ยคนสวยญี่ปุ่นล่าสุดได้ฉายาแล้วจ้ะพี่น้อง
ของทะเลของเราจะไม่มีพวกปูม้าพวกกุ้งดิบด้วยลูกลูกค้าเราไม่เอาด้วยลูกเป็นที่กระตือกลูกเราเอาแต่ของเราลูกสุกค่ะ
ค่ะ อืม
น้องอ้อมนี่แหละทะเลร้านเราจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ลูกค้าจะชอบใกล้จะหมดแล้วด้วยลูก
อุ๊ยเป็นตาแซ่บ
เอา นี่แหละลูก
น้ำลายเหี่ยน้ำลายลง จวดเป็นตาจวดจาดขนาด ส้มปาก
อันนี้คือน้องอ้อมญี่ปุ่นค่ะน้องอ้อมกำลังจะได้ทานแล้วค่ะ
น้องออมญี่ปุ่น ค่ะอุ๊ยดีใจจังเลย
น้องอ้อมกินยั่วๆให้แม่นะคะ
โอ๊ยราดปลาแดก
น้องอ้อมขาขอโทษค่ะน้องอ้อมเสิร์ฟเองด้วยลูกขอบคุณค่ะ
แซ่บๆได้แล้วค่ะ ป๊าดพี่น้องเป็นตาแซ่บคักค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่มาหาลูกรอจนถึงคิวยายหม่อมขอบพระคุณมากเลย
จ้า อีกตำหนึ่งค่ะเราสั่งอีกตำหนึ่งอยู่ตำป่าเรียบร้อยแล้วจ้า
หอมปลาร้าไหมลูกคนหล่อไม่พูดเลยคนหล่อจุกน้ำปลาร้าแล้ว
<chuckles> อืม
กินให้หมดเด้อน้องอ้อมเด้อ
ปลาแดกบอกเลย
ตามป่าเราจะไม่มีหน่อไม้ลูกเนาะเราจะใส่แค่พวกนี้เหมือนกันลูก
จ้า ค่ะ
ลูกค้าก็เลยชอบลูกเราต้องมีเอกลักษณ์ราดปลาร้าเหมือนเดิมลูกลูกค้ายายหม่อมชอบนัว
ราดปลาแดกพร้อม เลิศ
อ้อมเอ้ยใส่อีกแล้วลูก
นี่ค่ะได้แล้วค่ะตำป่าเราจะไปกินกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แสงสรุปว่าน้องอ้อมเหลือแต่ข้าวหนึ่ง
ตำบักหุ่งที่เราสั่งมาจ้ะอันนี้เป็นตำทะเลจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นตำป่า เป็นตาแซ่บคักพี่น้องปลาแดกคือแบบหอมหอมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นแกงหน่อไม้จ้ะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองเห็ดฟาง เห็ดฟางหรือเห็ดเฟืองเห็ดฟางบ้านเราค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีแคบหมูแล้วก็มีปลาเผาค่ะเพิ่นกำลังเผาให้อยู่ร้อนๆค่ะจักหน่อยก็มาเดี๋ยวสิมาซิมตำบักหุ่งก่อนจ้ะบัดนี้ ป๊าดเบิ่งแหน่ค่ะเป็นตาแซ่บแรง โอ้บักเผ็ดก็ได้ ตำทะเลร้านนี้สิบ่มีกุ้งกับ ปูเด้อจ้ะสิมีนี่ล่ะ มีอาหารที่แบบมันสุกๆเนาะค่ะเพิ่นว่ามันจั่งสิบ่เป็นขี้กระตึก อืม ปลาแดกหอมหอมนัวนัวค่ะ แซ่บแซ่บ มีหอยเชอรี่พร้อม กินกับแคบหมู อันนี้จะเป็นตำป่าจ้ะตำป่าก็สิมีหมูยอ ใส่หมูยอใส่ปลาหมึกกรอบใส่หมักหอย มีลูกชิ้นพร้อม อื้อฮือ แซ่บแรงไผบ่มักเผ็ดต้องสั่งเพิ่นเด้อค่ะว่าบ่เผ็ด เอากับเส้นข้าวปุ้นเบิ่งดูจักคำ นัวคักค่ะทั้งนัวทั้งแซ่บ หน่อไม้เป็นลำๆเลยร้อนๆเลยเด้อค่ะเนี่ย
เอาแล้วพายขึ้นงามค่ะลูก
แกงหน่อไม้สด แซ่บแฮง แซ่บคัก นี่ ผู้ใดมากินอยู่ร้านเพิ่นเนาะค่ะหม้องนั่งก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเป็นตะแคร่แล้วก็นั่งในซุ้มใต้ต้นไม้ บ่ได้ มีแบบ เก้าอี้ก็มีค่ะแต่ว่าก็นั่งจั่งซี้ล่ะบ่ได้มีโต๊ะมีหยังนั่งกินเทิงตะแคร่เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นปลาเผาเนาะค่ะ ใหม่ๆร้อนๆเลย
แกงใส่เครื่องใน
ปลาเป็นตาแซ่บคัก อุ๊ยเนื้อปลา
เออล้างเข้าบ่
ฉ่ำมาก
บินมันซ้อนกัน เออ
มันร้อนนะคะเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
อยู่นู่นเอาแกงกับแม่ด้วยเอาจานรองไปด้วยลูกเพราะบินมันทับกันเราไม่ได้ตั้งใจเลย
เนื้อปลาดีมากสดมากค่ะทุกคน แซ่บ ขอบคุณค่ะ ผักกระจานใหญ่ๆจั่งซี้เลยค่ะพร้อมน้ำแจ่ว ถ้วยหนึ่งค่ะ สำหรับไผเนาะค่ะที่อยากสิตามมากินตำบักหุ่งเจ๊หม่อมนะคะมาได้เลยนะคะ พิกัดนะคะจะอยู่ตรงข้ามไทยวัสดุสาขาอุดรธานีนะคะให้มาแต่เว้นมาก่อนเที่ยงค่ะจั่งสิได้กินหลายเมนูเด็ดก็คือไก่ย่างค่ะมาทันก็ทันมาทันก็บ่ได้กินจ้ะคิดเงินแหน่จ้าเป็นจักบาทคะแม่
อะไรน้องอ้อม น้องอ้อมมาอะไร ของน้องอ้อมเป็น5 ล้านกับ35 บาทครับน้องอ้อมคนสวยญี่ปุ่นยิ้มสวยมากค่ะแฟนหล่อช่างกล้องไม่พูดครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแม่ค้าน่ารักน่ารักค่ะ